ไปทางไหน
ไปทางหัวเยี่ยน
ไปทางหัวเยี่ยนสิเอาเกิดผู้ใส่เอามาแม่
เอา ก็กินนั่นไปเอา
มา
เอาแต่งให้เจ้า เอาแต่งให้ใส่ไม่ไป มีข้าวเขา ไปรวดเจิกไปโลด ย่างเลย ป่า ป่า ผู้ใดดวงดีก็ได้ แล้วแต่ดวงด้วยวันนี้
ไปทางไหนลูกพี่มาทางพี่ไปถ้าเขาบ่มี ทางไหน ที่ไก่นะ พอแล้ว รับแล้วเมียรับแล้ว
นั่งเท่นั่นแม่
ถือท่วมกันไปก็ได้ดอกเนาะ
เอาผ้าหน่อยเนี่ย เอาผ้าใหญ่มาหาป้าเขา เจ็บจ้า ยายมันหอดแล้วหมดแล้วมันหอดอันมันข้ามคู่มาได้บ่
โอ้ข่อยว่าอยู่เป็นน้ำแม่ขั้วนี่ล่ะ
เป็นยังไง
มันงาม
เรื่องนี้
ถ้าม่วงเขาใส่บาตรตรงเนี้ย ถ้าเขา
ผักสดทั้งหมดสิ
เขาเจ้ามาจำกัด
เอาบ่หมูบดเลี้ยงเนี่ย
ถาดกับบ่มี ถาดบ่มีชูก็บ่เอาถาดมานำโอ้ย
ไปผักเจ้า
เราเป็น
ผักทั่วไปเอาเบิดบ่
คือมันว่าความเสียความเสียจังซั่นว่าเป็น
ซ้ำมันละ
เอามือนั่นกับหมอลำจนเขาลงห่านเก็บห่านช่วยบางที มันนี่ว่ามันนอนอยู่เลย
อันนี้แม่ผักสด
น้ำปลาแรก ถ้าไปนี่บ่ได้เนาะ
ก็ไปกิน เอาใส่อันนี้ก่อนเอาผักสดใส่
มันก็คือใจตอนเดียว เอามาใส่นี่มันอย่าง
ผักสดก่อนแล้วแต่วาสนาที่ได้กิน
เอาใส่เลยเนาะ
แล้วแต่ดวง
คือยังว่าหลายตอน
แบ่ง วาสนาผู้ใดเนาะ เอาเยอะฝ่าบอกตัวนั่นนี่
นั่งผู้เฒ่าได้
เอาถ้วยนั่นแหม่เป็น
ไปบ่ได้เลยลูกพี่
ถ้วยแม่ตัก
ผู้เฒ่าได้ให้ผู้เฒ่านะ
เอาถ้วยลุงแม่ถ้วยลุงเอา
อะไร ไปไปไปนี่ เมียเมีย ฮะ เมีย เลี้ยงงัว เอาสิขา
ไปเรื่อยๆย่างมา ไป
ขาด
เจ้านั่นละมันไปเลย
ตัวไปเลี้ยงน้ำหมูได้
เอาวันนั้นมาให้เนี่ยหมอนหมอนขนาด
น้ำหมู จัดแสดงเนาะ ก่อน มาเบิ่งมาหาอันโตผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่นั่นที่ก่อน
แม่น่ะมาคนจะมา
ว่า
ผู้ใหญ่บ้านเรามาแกงเห็ดเด้อ
บ่ได้เอาเกือบออกมาแท่ง
เอาไปหาผู้ใหญ่บ้านเอาแก้ว หมูตัวเงามันก็มีเด้ได้กิน
สวยกันได้ตัวมาจะกินแซ่บ
มามาเว้ยมามา
จมแบบไหน จมเที่ยวละไม่นี่บ่
ใส่รองเท้าเร็ว ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าก่อน
เพราะว่าแต่สิเพี้ยนไว้น้ำอยู่
กะละมังกะละมังหยัง โอ้กะละมังบักตัว
เทกันมันออกแม่เลย
เทหยังออกเอาอันนี้เทให้แล้วเสียออก โอ้ย เกียร์ตำรวจเทมาด้วย